และแล้วก็วันหยุดอีกเช่นเคย วันหยุดก็จะเป็นอะไรที่จะต้องหาเรื่องไปทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้เยนามีเพื่อนสนิทนะ จริงๆแล้วเพื่อนก็คือเตรียมอนุบาลด้วยกัน พอจบเตรียมอนุบาลก็มาเข้าอนุบาลก็อยู่ด้วยกันอีก เสร็จแล้วมาเข้าปหนึ่งก็คืออยู่ชั้นอยู่โรงเรียนเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละห้องครอบครัวของเยนาแล้วก็พวกเราก็มา
วันนี้ เพื่อน ขุดหอยขุดปู
ที่ที่นี่ก็คือตอนกลางคืนน้ำทะเลมันจะขึ้นใช่ไหมพอน้ำทะเลขึ้นมันก็จะพัดเอาหอยปูอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาด้วยตอนเช้าน้ำทะเลมันก็จะลดไปก็คือจะเห็นว่าคนเฒ่าคนแก่หรือว่าพวกเด็กๆที่เขามา
พัด พอเสร็จ เก็บหอย
อันนี้เสียตังค่าเข้านะ
แต่ว่าถ้าเราเก็บหอยได้เท่าไหร่ก็จะเป็นของเราเลยเขาจะมีให้เช่ารองเท้าบูทด้วยนะ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในการ
อ่างัดหอย
ได้บ้างไม่ได้บ้างตอนแรกก็ดูขุดยังไงอะทำยังไงถึงจะเจอล่ะ
สิ ส่วนเด็กๆก็เล่นกันสนุกสนานเลยอ้อเยนาตอนมาแรกๆก็คืออุ๊ย
ขยะแขยงจังเลยมันเละๆก็คือมันจะเป็นโคลนเนี่ยตามที่เห็นนี่เลย
นี่นะมาทำอะไร
ระหว่างที่เยนาง่วนอยู่คนเดียวนี่คือหอยที่ได้ส่วนอาป้าก็ทำอะไรอยู่ตรงโน้นอยู่คนเดียวกากากลัว
มีอะไรเหรอ
ส่วนเยซนก็คือสนุกมากเล่นกับพี่อาจินก็คืออาจินนี่ก็คือเป็นเพื่อนของเยนานะแต่ว่าตัวน้องนี่ก็คือสนิทกับพี่เขาเฉยเลย
ระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นอยู่กับการหาหอยเยซนก็คือ
นั่งเล่นโคลนแบบว่าเสื้อที่เยซนใส่นี่ก็คือทิ้งอ่ะคือเอามาซักไม่ไหวแล้วอ่ะ
น้องสองคนนี้ที่แรกใส่ถุงมืออยู่ดีๆนะ
แต่ว่าไม่สนุกไงเลยถอดถุงมือเอามือเปล่าแบบจับแล้วมันต้องระวังเลยมันจะมีเศษหอยเปลือกหอยเงี้ยซึ่งมันจะบาดมือได้เสร็จแล้วหอยได้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะอัปป้าดันลืมคือถังใส่หอยไว้นั่นอีกนะ
คือ ที่ แล้วนี่คือสภาพหลังจากที่เสร็จภารกิจวันนี้แล้วโดยเฉพาะเยซนนั่งนอนน้ำลายไหลเราก็ว่าทำไมเงียบจังส่วนเยนาก็มองหน้าแบบไม่ไหวแล้วหนูง่วง